สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ เราจะมาในมุมของความรักรายเดือนหนาวรักอุ่นใจใครสักคน เพราะฉะนั้นคลิปพลังงานความรักนี้จึงเป็นคลิปที่เต็มไปด้วยความสมหวังค่ะ สถานะที่คุยกันอยู่เกณฑ์การพัฒนาความรักจะเป็นอย่างไร แล้วรักใหม่ที่จะเกิดขึ้น รักเก่าที่คุณจะได้รับกลับมาเป็นไออุ่นซึ่งกันและกันอีกครั้ง เราจะบอกเป็นราศีที่เข้ามาหาคุณในเดือนธันวาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งการพยากรณ์กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot กับดวงความรักรายเดือน ในช่วงของเดือนธันวาพุทธศักราช 2568 ความสุข ความสมหวัง ความเบิกบานใจ เต็มไปด้วยพลังงานของคลิปนี้ค่ะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าคลิปนี้เป็นเพียงภาพรวมสำหรับคลิปหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอความรักนอกเหนือจากการพยากรณ์ในคลิปนี้ เปิดใจกว้างๆฟังไว้ด้วยความเบิกบานใจค่ะ มาแล้วนะคะกับความรักคนโสดชาวราศีมังกรค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คนที่ชอบฟังแบบลัคนาก็ฟังคลิปนี้ได้ คลิปนี้เต็มไปด้วยความสุขทางใจเลยนะคะ ความอบอวลที่จะเกิดขึ้นแหมมันช่างหนาวเนื้อหนาวกายหนาวใจซะเหลือเกิน แล้วรักเก่าที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ทวินหาอยู่ มีเกณฑ์จะกลับมาหรือเปล่าเนาะนะคะ เราจะรอเขาเป็นเดือนสุดท้ายหรือเปล่า เอาละสิ เดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะและเกณฑ์รักใหม่ที่จะเกิดขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นรักเก่าหรือรักใหม่ เราจะใช้เป็นเกณฑ์ 6 ราศีที่จะบอกไปเป็นเกณฑ์เดียวกันนะคะ เพราะว่าคุณจะถูกผูกสัมพันธ์ด้วยคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีเหล่านี้ ทีนี้ชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาถือว่าเป็นเดือนที่บางครั้งคุณก็ถ้าถามว่าพื้นดวงของคุณเป็นอย่างไร จริงๆแล้วคุณก็มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงนะคะ แต่ในขณะหนึ่งมันก็ย้อนแย้งในหัวใจของคุณ บางครั้งคุณก็รู้สึกอยากมีความรัก แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ไม่อยากแชร์เรื่องราวในชีวิต คุณอยากให้เขาเป็นเหมือนที่พึ่งของคุณซะอย่างเดียว บางทีมันก็ไม่ได้ มันก็ต้องหวังต่างคนต่างหวังพึ่งพิงซึ่งกันและกันดีกว่านะคะ ดังนั้นถ้าคุณจะมีความรักก็อยากจะให้คุณรู้ไว้ว่าความรักมันมาพร้อมกับคำว่ารักแล้วก็พร้อมเสียสละนะคะ ต่อให้เราเป็นหญิงหรือเป็นชาย เขาก็หวังที่จะมีคนรักที่ดี คุณก็หวังที่จะมีคนรักที่ดี เพราะฉะนั้นต่างคนต่างควรเกื้อกูลกันจะดีที่สุด แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมมีความรัก หรือว่าคนที่กำลังจะเข้ามาผูกสัมพันธ์กับคุณในเดือนนี้เกิดเขาไม่ได้ตรงสเปคนะ คุณก็บอกเขาไปตรงๆเถอะค่ะ อย่าไปทำให้ เขาเกิดความคาดหวังเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะส่งผลในเรื่องราวของ ชื่อเสียง คือเขาอาจจะโจมตีคุณได้ในภายหลังนะคะ อันนี้แอบเตือนเอาไว้นิดนึง เพราะว่าช่วงเนี้ยต้องยอมรับว่าชาวราศีมังกรมีเสน่ห์มากๆเลย จึงอาจจะเกิด ผูกสัมพันธ์ให้6ราศีนี้มีเกณฑ์เด่นมากๆ และคุณก็มีพลังงานของความเจ้าเสน่ห์ปรากฏขึ้นนะคะ ในความนิ่งของคุณก็ดูเท่ การพูดหรือถ้าคุณเป็นคนที่หลั่นล้าคุยสนุกสนานมันก็เรียกสายตาของคนมากๆ 6ราศีดังต่อไปนี้นะคะ อาจจะเป็นเกณฑ์เกิดเป็นความรักให้กับคุณ และเขาอาจจะเป็นเก่าหรือใหม่ได้หมด ขอให้ยึดเกณฑ์6ราศีนี้นะคะ เป็นคนราศีมีนค่ะ ราศีพิจิก ราศีกรกฎค่ะ ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกัน คุณสังเกตนะคะ ชาวราศีมังกรคุณเป็นธาตุดิน พลังงานรอบนี้ที่เป็นความรักของคุณคือชาวธาตุน้ำ มีนพิจิกกรกฎ และก็กลุ่มชาวธาตุดินเหมือนคุณก็คือมังกรพฤษภและก็กัน 6ราศีนี้นะคะ มีเกณฑ์เป็นความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น บางคนอาจจะเป็นรักเก่าก็มีเกณฑ์กลับมาค่ะ บางคนจะเป็นรักใหม่หรือกำลังพูดคุยอยู่ยังไม่มีสถานะ แต่สถานะของความรักกำลังเกิดขึ้นและชัดเจนบางคนกำลังคุย บางคนกำลังจะเข้ามา แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกดวงความรักคนโสดในช่วงของเดือนธันวา ถ้าคุณยังไม่ได้เจอ แต่6ราศีนี้คุณจดลงลิสต์หัวใจไว้แล้วนะคะ บอกเอาไว้เลยว่ารักครั้งนี้อาจจะไปถึง เขาเรียกว่าคบกันยืดยาวเลยนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายกดออดเรียกคุณ เคาะประตูบ้านหาคุณ หรือออนไลน์ทักหาคุณ เดี๋ยวคุณจะบอกว่าอุ๊ยต้องกดประตูบ้านเหรอ มันเป็นคำเปรียบเปยจริงๆแล้วเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณนะคะ เป็นฝ่ายทักทายคุณเกิดขึ้น นะคะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนใกล้ตัวจ้ะ คำว่าใกล้ตัวในที่นี้อาจจะเป็นคนใกล้บ้าน ใกล้บ้านเรือนเคียง อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันคนละซอยหรือเปล่านะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนใกล้ตัวใกล้บ้านแล้วหนึ่งนะคะ หรืออาจจะเป็นคนใกล้ที่ทำงาน คำว่าใกล้ที่ทำงานก็คือบางทีเราอาจจะรู้จักใครในใกล้ๆในเวิร์กของที่ทำงานเรา หรืออาจจะเป็นคนในที่ทำงานองค์กรเราก็ได้ อาจจะเป็นแผนกอื่นชั้นอื่นเพราะฉะนั้นความรักของคุณบางทีมันไม่ใช่คนแปลกหน้า เป็นคนคุ้นเคยที่เขาจะเป็นฝ่ายอดรนทนไม่ได้นะ หนาวเนื้อหนาวใจอยากกอดคุณและ อยากรู้สึกว่าอยากพึ่งไออุ่นจากคุณและ เขาจะอดใจมาทักหาคุณไม่ได้ และดีไม่ดีณเวลานี้นะคะ เขาอาจจะส่องคุณผ่านโลกโซเชียล หรืออาจจะสืบเรื่องราวของคุณผ่านเพื่อนของคุณอยู่ก็เป็นได้ เอาสิ นะคะหนาวนี้นะได้ หัวใจเต้นตึกตักตึกตักกันได้นะคะ ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ละมุนละไมค่ะ ความรู้สึกที่คุณจะสัมผัสได้จากคนที่เข้ามาหาคุณหรือคนรักของคุณในช่วงเวลาของเดือนนี้นะคะ คืออ่อนโยนซะเหลือเกิน ช่างเอาอกเอาใจนะคะ ดังนั้นเป็นพลังงานของความสุขนะคะ และสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเลยว่าความรักครั้งนี้คุณจะต้องไม่ใจร้อน ไม่มีอีโก้ เพราะอะไร เพราะว่าบางทีเขาอาจจะอยากทำความรู้จักคุณ แต่คุณก็อยากรู้จักเขา แต่คุณแบบไม่ว่างค่ะ หรือหน้าบึ้งตึง คือจริงๆแล้วไม่ได้อยากจะเป็นแบบนั้น แต่ว่ามันเป็นจริตของความเขินอายของคุณ แล้วมันจะกลายเป็นการผลักไสได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเดือนนี้อาจจะมีคนอยากทำความรู้จักคุณ หรือฝากเพื่อนของคุณมาบอก ฝากคนกลางใครก็ตามมาบอก อยากให้คนโสดทำใจล่มๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเราได้เพื่อนเพิ่มคนหนึ่งไปก่อน ให้คิดแบบนี้ไปก่อน คุณจะได้ไม่เคอะเขิน และจะได้ยื่นมิตรไมตรีจิตให้กับเขานะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ เขาอาจจะเต็มไปด้วย ความอ่อนโยนที่ปรากฏขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ หรือเขาอาจจะมีท่าทีในการหิ้วของอร่อยๆมาฝากคุณโดยที่คุณไม่ได้ร้องขอนะคะ เขามองคุณมานานแล้ว เพียงแต่ว่าเขากลัวแล้วก็เขินอายที่จะเข้าหาคุณหรือพูดกับคุณ เพราะกลัวว่าจะโดนล้อหรือโดนแซวหรือโดนพูดถึง มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่เคอะเขินกันไป หรือบางทีเขาไม่เคอะเขิน เขาก็เป็นห่วงคุณทางอ้อม ก็คือเดี๋ยวคุณอาจจะไม่ชอบนะ ในแนวที่เขาเข้าไปอ่ะ แล้วก่อให้เกิดการพูดถึงนะ กุ๊บกิ๊บซุบซิบอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างคิดมาก จึงเป็นพลังงานที่เขากำลังแอบรักแอบชอบคุณอยู่ คน6ราศีนี้ ทีนี้คุณก็อาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วคนเก่าก็ยึดเกณฑ์6ราศีนี้ คนเก่าก็มันก็เป็นคนคุ้นเคยอยู่ดีละค่ะ เพียงแต่ช่วงเวลาเนี้ยเราอาจจะมีเรื่องราวของความจบสิ้นความสัมพันธ์ แต่เขาอยากกลับคืนมา แต่การกลับคืนมาของเขาเนี่ยนะคะ มันเป็นพลังงานที่เขาอาจจะกลับคืนมาโดยผ่านคนกลาง หรืออาจจะเชื่อมโยงคุณโดยที่ยังไม่เจอแบบ eye contact ยังไม่เจอหน้าเพียงแต่ว่าอาจจะส่งสัญญาณ ส่งข้อความเป็นอะไรที่เป็นทางอ้อมมากๆ เพื่อเช็ค ว่าคุณรู้สึกหรือมีปฏิสัมพันธ์ อยากคุยกับเขาหรืออยากจะบล็อกเขาหรืออยากจะปฏิเสธเขา ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดกับชาวราศีมังกรคือถ้าใครเขาก้าวเข้ามา จะเป็นรักเก่าก็ตาม จะเป็นรักใหม่ก็ดี ให้คุณมีมิตรไมตรีจิต และคุณถ้าคุณรู้สึกว่าคุณสนใจคนนี้ คุณน่ะยิ่งกว่านักสืบอีก คุณจะสืบจะดูว่าเขามีความโสดจริงหรือเปล่า เขาไม่มีพันธะแล้วนะ ไม่มีคนรัก เขาไม่ใช่เป็นหมาหยอกไก่นะ เขาตั้งใจมาจีบเราจริง คุณจะเช็คอยู่แล้วก่อนที่คุยจะคุยแบบเปิดอกเปิดใจ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่จีบยาก และเป็นคนที่หาคนเข้าใจถึงความต้องการจริงๆจากใจของคุณยากเช่นเดียวกัน ดังนั้นคนที่เป็นทั้งเก่าหรือใหม่เขาก็เหมือนว่าบางครั้งเขาอ่านใจคุณไม่รู้ อ่านใจคุณไม่ได้ ดังนั้นอยากให้คุณค่อนข้างเปิดใจนิดนึง ถ้ายังปรารถนาในมิตร คือความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นและพัฒนา หรือความสัมพันธ์เก่าที่คุณยังคงปรารถนา คุณก็อาจจะต้องเปิดใจคุยกันแบบตรงๆ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาง้อนะ วัวเคยค้าม้าเคยขี่ ง้อนานมากไม่ค่อยดีนะคะ ตกลงกันเคลียร์ให้ตรงประเด็นเนี่ยมันง่ายแล้วสำหรับคนเก่า ทีนี้ถ้าถามว่าความรักครั้งนี้จะมี นิสัยใจคอเขาเป็นยังไง เขาจะเป็นคน เขาเรียกว่าสายตามตื้อ เขาเรียกว่าหมดเวลารอแล้วนะ อาจจะแอบซุ่มมานานแล้ว ครั้งนี้จะตื้อหนักนะคะ เข้าหาคุณนะคะ เต็มที่จัดการเรื่องของอร่อยให้คุณ ชอบคุณเพราะคุณมีเหมือนเขามองว่าคุณมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ และเขาก็มองว่าโชคชะตานำพาให้เขารู้สึกและประทับใจคุณน่ะ นั่นหมายถึงเขากำลังมองว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขา ดังนั้นความรักของคุณจึงเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ คนโสดบางคนระยะนี้อาจจะยังรู้สึกว่า เอ้ย ฉันไม่มีคนมาจีบเลยเหี่ยวเฉาเหลือเกินนะคะ นั่นหมายถึงว่าอยากจะแนะนำนะ ถ้ามีโอกาสเป็นเคล็ดความรักสำหรับราศีมังกร เพราะคุณเป็นธาตุดิน ความรักเข้ามาครั้งนี้ก็เป็นธาตุดินกับธาตุน้ำ แนะนำนะคะให้ปลูกนะคะ ปลูกดอกไม้ดอกมะลิก็ตามที่เป็นดอกสีขาว กุหลาบขาวก็ได้ ดอกมะลิขาวก็ได้ ดอกไม้ที่เป็นสีขาวนะคะ เพื่อเป็นเหมือนสิริมงคลดึงดูดความรัก หรือถ้าคุณไม่สะดวกปลูกต้นไม้นะคะ อยากไปขอพรความรักก็ไปขอในที่ที่คุณปรารถนาหรือเขาฮอตฮิตได้เลยในแต่ละจังหวัดในแต่ละเขตในแต่ละพื้นที่ของกรุงเทพ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าสีมงคลกับกลิ่นน้ำหอมควรจะหอมกรุ่นกลายตลอดทั้งตัว และสีมงคลที่ดึงดูดความรักในรอบนี้ของคุณนะคะ คือสีเขียวอ่อนทุกเฉดสีเขียวนะคะ สีแดงเชอรี่ทุกเฉดสีแดงอมส้มแดงเชอรี่ และสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ นี่คือสีดึงดูดความรักในรอบของเดือนธันวานี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งต้องแถมให้และคุณสมบัติพิเศษของคนที่ก้าวเข้ามาหาคุณเป็นคนที่ชอบทานของอร่อยนะคะ เป็นคนขยันทำมาหากิน และบางครั้งมีมุมใจร้อนนะคะ ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นความรักเป็นชาวต่างชาติก็ดี หรือเป็นคนไทยในแดนไกลก็ดี หรือเป็นคนต่างชาติในประเทศไทย จะมีความรักเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติค่อนข้างโดดเด่น แต่ไม่ปิดกั้นคนที่เรารู้สึกรักหรือคนไทยนะคะ ดังนั้นอาจจะเพิ่มว่าใครที่ชอบสายฝรั่งรอบนี้ราศีมังกรอาจจะมีเกณฑ์สมหวังนะคะ และคนที่คุณรักเป็นคนเก่ง และเขาชอบคนฉลาด นั่นหมายถึงเขามองว่าคุณทั้งเก่งแล้วก็ฉลาดด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่คือบางทีเขาเป็นคนไม่หวาน พูดจาตรงไปตรงมา บางครั้งอาจจะดูแบบว่าบทขยี้หัวใจหรือพูดตรง บางทีเราก็ตกใจได้นะคะ มีมุมใจร้อนนิดๆ แล้วก็เป็นสายขี้ตื้อ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกที่เขาปรารถนา ดังนั้นความรักครั้งนี้คุณหนีเขาไม่พ้นค่ะ เป็นเกณฑ์วงล้อแห่งโชคชะตานำพาให้เจอ เขาเรียกว่าลิขิตแห่งความรักเป็นเวลาที่คุณต้องเจอกัน จะเป็นความรักยาวนานแค่ไหนทำวันนี้ให้ดีที่สุด คุณมีเกณฑ์พบเจอความรักนะคะ และเป็นความรักในมุมที่ไม่โรแมนติก แต่เป็นการกระทำที่ตรงไปตรงมาค่ะ อยากจะบอกชาวราศีมังกรว่านี่คือเดือน 12 เดือนธันวาคม บางทีความโสดของเราถ้ามันจะโสดข้ามปีมันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร คุณสามารถมีความสุขข้ามปีกับบรรยากาศที่คุณสามารถที่จะเนรมิตให้กับตัวเองได้อย่างมีความสุข คุณจะเป็นผู้หญิงแกร่งหรือเป็นสุภาพบุรุษที่แกร่ง ข้ามปีไปอย่างมีความสุขแม้คุณจะโสดก็ตามนะคะ เดี๋ยวเราโสดไปเป็นเพื่อนกันกับนักพยากรณ์วาสนานะคะ เชื่อว่าน่าจะเป็นคนแรกแล้วล่ะค่ะที่พูดว่าสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ มีความสุขมากๆ สิ่งหนึ่งที่คุณดีที่สุดและมีค่าที่สุดคือคุณรักตัวเอง ขอให้คุณพบเจอความรักที่เขาพร้อมรักคุณและรักด้วยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามตลอดมานะคะ แล้วก็ยังคงคอยชื่นชมแล้วก็ชมแล้วก็มีคอมเมนต์ที่น่ารักเกิดขึ้นสม่ำเสมอเลย นักพยากรณ์วาสนาซาบซึ้งและก็รักพวกคุณมากๆนะคะ ชาวราศีมังกร ปรารถนาให้พวกคุณคนโสดมีความสุขมากๆ และขอบคุณสำหรับการแชร์คลิปนี้เป็นพลังงาน ในการเริ่มต้นความรักในการแจกเขาเรียกว่าแจกจ่ายคลิปออกไปเป็นค่าครูนะคะ รวมถึงคนที่ใจดีกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks เพื่อสนับสนุนช่องก่อให้เกิดการพัฒนา ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ความใจดีนี้ปรารถนาให้คุณพบเจอคนรักที่ใจดี เหมือนที่คุณใจดีกับนักพยากรณ์และช่องนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ